สามร้อย มี เอช เอ ตัวนี้น่าจะเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ โอเค
ทีนี้
เดี๋ยวรอบต่อไปครับ
เออ ร้อยห้าสิบสอง เออ
อ่านี่รอบอีกรอบหนึงครับ
ร้อยหกสิบ
นี่อะไรครับ
นี่จะร้อยหกสิบ
อ่าร้อยหกสิบ โอเค อ่าโอเค อีกรอบหนึ่ง อันนี้
นี่ห้าสิบห้าห้าสิบสอง
อันนี้รอบ ห้าสิบสองครับตัวนี้ โอเค
สอง ทีนี้จะเป็นพันห้าละ
อ่าโอเคครับ พันห้านะครับ
อีกพันห้าจะเร็วสุดนะ
ครับ
ก็ได้พันห้าสุด ทีนี้ ทีนี้น่าจะเป็นสามสิบหกนะ สามสิบหก
อันนี้สามสิบหก
สามสิบหก
อ่าโอเคครับอีสามสิบหก
ทีนี้จะเป็นร้อยสิบสองมั้ง
อ่าร้อย
ไม่เป็นไรเลย
โอ้ยน่าจะเย็นทีนี้จะต้องเย็น ตัวนี้จะเป็น พันห้าสิบ
โอเค
ที่เราใช้บ่อย ประมาณนี้ โต้ โต้สับตัวนี้
ครับ
สับแล้วก็กดลงตัวนี้
อ๋อ
แต่ถ้าปาดหน้ายกขึ้นเลย
ครับ
ถ้าว่างอยู่ตรงกลาง
ครับ ไม่ต้องยกอันนี้ได้เลย
เอออยู่ตรงกลางได้เลยใช้ได้เลยที่ปาดหน้าเลย
เอา ประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย